อาครัคุณใหม่ครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหาร t r a d e r w i c s ครับ t r a d e w i c s นะครับคอนเซปต์ของอาหารนี้คืออะไรครับอันแรกก่อนเลยขอเกริก่อน t r a d e r w i c s เนี่ยเราเป็นแฟรนไชส์จากที่อเมริกานะครับก่อตั้งมา80ปีแล้วโอแล้วก็ t r a d e r w i c s อยู่กับเราที่โรงแรมนี้มา21ปีแล้วนะครับอาหารที่นี่เราจะให้บริการอาหารแถบมหาสมุทรแปซิฟิก มันจะเหมือนเป็นว่าเราดึงกลิ่นอายของอาหารจากหลายประเทศมาอยู่ที่นี่ตัวอย่างเช่นฮาวายไต้หิติเจมิกาอ่าบาหลีอินโดนีเซียประมาณนี้นะครับแล้วกอ็อเมริกาหลายๆที่แล้วจีนด้วยครับคือทุกๆที่เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดคอนเซปต์อาหารเหมือนกันแต่ว่าก็คือบาง เราได้รับโอกาสว,ว่าบางส่วนเนี่ยเราสามารถมีกลิ่นอายของความเป็นไทยแทรกเข้าไปได้เล็กน้อยประมาณ5%ได้อ๋อเซ็นได้วการตกแต่งร้านนะครับ,รบส,ตสตไสตล์หมู่เกาะแล้วกันเราเรียกง่ายๆนะครับถ้าเกิดเดินรอบๆจะเห็นเราจะมีสวนอยู่กลางห้องจะมี คนฟ้านี่ก็ชอบนี่อยู่ข้างในรอสุ่มไฟอยโยต้มซุปให้เราอยู่มีลำธารน้ำตกพูดถึงอาหารกันบ้างดีกว่าครับอาหารบนโต๊ะตอนนี้มีเมนูอะไรนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเอ็กซิคิวท์เชฟของเราเชฟโอเครียงจะเป็นคนแนะนำอาหารทั้งหมดให้กับทางคุณน็อตและก็คุณนัดวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Nice to meet you so what about the food of Chef t r a d o v i c Restaurant The food of t r e d o v i c is yeah a mix of Pacific Polynesian food but also we We Bring a little bit the, the Thai taste for the, the local customer. So today we have the lamb chain we have the aipoke, but it's a little bit spicy because our 90% our of our guests are, are from Thailand. <laughs> the scallops with green mango salad is a Thai classic yep. with a nice, a uh, little bit modern presentation. Mm -hmm. And the uh, Thai soup is a kind of French recipe but with coconut coconut milk and to, to bring also some. Some flavor the Thai people like. Which dishes is the best seller for the Trader I think the Ipoke. Ipoke is really a good seller, but the scallops also because it's a kind of Thai dish. Ah, okay. I'm going four say yang. i one more to Trader cheesecake. I'll be the girl to keep your heartbeat jumping. Keep your heartbeat jumping. coconut milk. มัน erm <sh arp intro> เม really ื <sh arp inhale> ่อปูมันมีความหอมแบบแล้วมีเหมือนผัดเครื่องเทศด้วยเิดนิดน่อยหน่อยๆใช่ครับผมและที่เราเก๋มากเราเสิร์ฟเป็นลูกมะพร้าวด้วยใช่ลูกมะพร้าวสดอันนี้แปลกดีอันนี้แปลกดีครับให้รสชาติที่แปลกใหม่ไม่เคยลองนะครับอ่ะต่อไปคุณจะทานอะไรดีครับ Japanese scallops with green mango salad คือยำมะม่วงกับไอแชลอยเชลญี่ปุ่นนะฮะตัวยักษ์ใหญ่นะก็เป็นการผสมผสานระหว่างอาหารไทย กับอาหารต่างชาติเช่กันที่บอกว่า<ช>5%อของไทยใช่เพราะว่าอย่างตัวหอยเชลฮอกไกโดเนี่ยก็คือตัวญี่ปุ่นก็คือตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยเช่นกันแล้วก็สามารถใช้ได้บ้านเราก็คืออาหารทะเลกับซอสซีฟู้ดเนาะแต่ก็เปลี่ยนรสชาติเป็นยำมะม่วงแทนเ้า่อ้ความเปรี้ยวจากมะม่วงผสมกับอันเปากลื่มะนาวของเราไปครับผม Your body's designed. lamb Yes you How uh, do you cook it? How do you cook? Like... We cook uh, 12 hours 12 So... yeah. Steam or... A no, no, it's... cooked in a, in, a, in, a, in a stock, in a gravy It's mm -hmm. cooked and glazed And the reduction of the lamb We glaze the, the legs It's joined cooked, the world ใช้เวลาการทำนี่ต้องติบชั่วโมงก่อนเนื้อแกะจะนุ่มขนาดนี้นะครับตอนนี้เราก็ชิมของคาวครบหมดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นของหวานที่คุณใหม่บอกนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นชื่อของที่นี่ใช่ครับผมชีสเค้ d ชี c เค้ก e e ส e ค้กคุ้มมงกุฎคุ u นี่มีซอสมะม่วงเป็น e ี e c a k e ใช่ต้นตำรับของสเค้เป็นสไตล์ของเราเพราะเราเสิร์ฟกับซอสมะม่วงตัวนี้เาชิปชิปแข็งที่อื่นทั่วไปเขาก็ ชีสเค้กอย่างเดียวทานเปล่าๆใชครับเราก็มาคู่กับซอสของหวานนี่ยกหน้าที่ใหเป็นผู้หญิงครับจบไปหนึ่งร้านครับกับเท็ดบิกนะครับอาหารที่นี่ก็ได้รู้ว่าคนที่ประทานเนี่ยก็ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆในการรับประทานอาหารแบบในหู่เกาะ ถูกต้องครับใช่เพราะจริงๆนอกจากอาหารข้ามที่เราเสิร์ฟทุกคืนแล้วเนี่ยวันอาทิตย์เราจะมี Sunday b r ร n c h ชื่อว่าเท Sunday Brunch ครับอาหารเยอะมากอาหารจะรวมอาหารจุดเด่นห้องอาหารทั้งหมดทั้งโรงแรมมาอยู่ที่นี่กว่า100เมนูทุกวันอาทิตย์ Sunday b บร n c h กี่โมงกี่โมงครับ11โมงครึ่งถึงบ่ายสทุกวันอาทิตย์เท่านั้นใคยจ่ายเท่าไหร่โอ้ยไม่แพงครับสบายๆเลย1,699ยบาทต่อท่านเท่านั้นเองถูกต้องครับให้เชฟแนะนำก่อน What do we have for the Tradweek Sunday brunch almost everything Yes. The prime rib, the foie gras, the seafood, the French oysters, the cheese, the c o l c u t <Yes. S 2> the Indian food, the Chinese food, we have everything. <Right. S 2> mm. แล้วก็เรามีห้องชีสอยู่ที่นี่ด้วยนะครับวันอาทิตย์เราจะดัดแปลงห้องไวน์ของเราเนี่ยเป็นห้องชีสนั่นจะเจอชีสหลากหลายใครที่รักชีสนีม่มาได้เลย mm hmm. มีอิตาเลียนของเบโอก็มา บาร์บีคิวปิ้งย่างจากรีวิวไซด์เทเรสก็มาโโอ้หเรียกว่ารวมทุกอย่างของอันตราแห่งนี้เลยรวมที่นี่ที่เดียววันอาทิตย์วันสบายของครอบครัวนี่มาพักผ่อนกันที่นี่ชิลๆส่วนบ่งครึ่งถึงบ่ายสามนั่งเรือมาได้สบายๆการเดินทางก็มีหลากหลายเส้นทางนะครับสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาที่ซาลิตักสินถูกต้องครับแล้วก็นั่งเรือมาที่ท่าเรืออันตราได้เลยนะครับหรือจะขับรถมาก็ได้ครมาลองดูนะครับอาหารประสบการณ์ในการรับประทานอาหารแบบใหม่นะครับที่เฟรเดอริก อันทราครับผมอันทรากรุงเทพรีเวสไซร์รีสอร์ทสปาของเราอันทรากรุงเทพรีเวสไซร์รีสอร์ทสปาของเราครับเพราะว่าที่กรุงเทพเรามี3แห่งอาจจะสับสนบ้างเลยให้ชัดเจนให้ชัดเจนว่าตรงนี้คืออันทรากรุงเทพรีเวสไซร์รีสอร์ทสปาโอเคต่อไปเราต้องต้องไปทัวร์ร้านอาหารใน้อีกมากมายเลยนะครับร้านต่อไปจะเป็นร้านใดความลับดีกว่าโอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราก็ดื่มดำครับรสชาติอาหารที่เทอร์วิทกันต่อนะครับผม